ฝากอัลบั้มผลงานเพลงของเราไปแล้วคอยค่ะที่ฝากอัลบั้มของคอยค่ะ
อัลบั้มไหนคะ
สาวสายยุ่มขาดค่ะ <laughs> พร้อมฟังไป
พร้อมแล้ว
ถึกเสียบทางหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เพลงไว้เหรอ
เมื่อกระลอกมาถึงเขาตีมาเป็น เอาหนังโป๊
ไปบอกขี้เขา
หนังโป๊อีกแล้ว ก็ต้องแนทแถว ไป
ถึกเสียบทางหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวเจ็บน้องสาวไอ้แทงเขาถึกลำไส้ใหญ่ <laughs> โอ๊ย
วัดเถิก
ดนตรีมาเขาคอย <laughs> ชอบมาอย่างดี
สมพ่อข้อวินมาดูแหละอีปอบนี่ร้องว่าถือดนตรี
คอยใส่เราได้สามชาสามชา
ฮะ
เพิ่นมาใส่มิดเล่พอดสักให้คอย เล่มาถือขี้คอยห้ามึงนี่
กนาคือบ้านสักนี่เนาะเสียเพิ่นหลินสามใจมึงได้จังไร
คันคอยพอดสักเจ้ากระสักสยามเพชรผู้เวียงเหรอ
อีพีหลอกมันไม่ใช่สักสยามเพชรชมพู่
คอยตั้งไม่แม่เนาะ
โอ้ยไปเปลี่ยนสุดไอ้ถอยเอ็มอ่อนกูพุ่นท้อง
อยาก
มีสุดเดียว
ปืนใส่ก็คือหนังโป๊ญี่ปุ่นอยู่อีนี่ใส่มาคือเฉือนคากแท้
ถ้ากูเป็นเมื่อกูสูมทีมเราได้สุดนี่
ขึ้นมาหยังนี่เขาจะเปิดสำนักงานหมอลำด้วยเหรอนี่
เอากลับมาจ้างหมอลำหาแล้วแม่เจ้าภาพนี่มาเอาปานเรื่องกันกับกูแทบบัดนี้
เจ้าภาพทีเดียว
เบิ่งมันว่าสองคน
เจ้าภาพมันก็แฉไม่ใครแท้
มีเงินคนมีเงินคนรวย
ตี
จ้า วันคือควายกับบ่นาเกียรติ
เป็นอย่าง
ว่าแต่มีเงิน
คนรวยตี
คนรวย
คันรวยอีหลีซื้ออีนี่ไปทีมได้เป็นยังล่ะ
ซื้อบ่ได้อีนี่แพงแห้ง
เป็นอย่าง
บ่จากคนหน้าเอิก
โอ้คนขนหลาย
อันว่าสิบ้าจ้างโบดำล่ำเสียง
โอ้ยอยู่นี่คอยเป็นหัวหน้าสำนักงานอยู่นี่
ตี
อยากได้แบบใดมู่คอยจัดได้เบิด
ปอ
เอาความตอแหลใส่กัน
ตายแล้วไก่
ตอแหลคักแม่ยก
ไก่ยังหน้าคางตายเมื่อแล้วตื่นเสียงมึง เอาอันนี้สำนักงานหมอลำบ่ลูก
เมน
ป้าดผมหมอลำจังไหนมาคือมาว่าท่านได้ต้มแท้
หมอแมนมามา
แม่หยังน่ะ
หมอยหมา
โอกาสิโลกพดดอก
เอามันใส่เซรั่มหลาย
ลำสิ่งคือลำมูเหรอลูก
ลำในเบิดชูแนว
เอามาเก่งแท้
เออลำซิ่งก็ได้อยากฟังบ่
สามมิติบุตรนี่
ศูนย์ว่าความดัดจริตของหมอลำ
ป้าดจ้าอันเป็นแต่จ้างอยู่ลูก
จ้างบ่เดี๋ยวสิทดสอบ sample ให้เบิง
แต่ว่าอยากฟังเสียงเบิ่งก่อน
อยากฟังเสียง
จ้า
มันว่าสองคนน่ะ
อยากฟังเสียงติ
มุกกูมาเล่นน้ำกันพี่ดอก
อยากฟังลำเลียงติแม่
เอาลำเลียง
เอาลำเลียงก่อนติ
เอาจบเลียงเลยบ่ลูก
ล่ำหัวหน้าล่ำ
โอ้ยสิมาจ้างอีหลีบ่ดีจังไงจำลำจบเลียงนี่นี่
ก็มาจ้างอีหลีหัดตัวเนาะ
sample สะก่อน
ไม่หยังแซมเปิล
นิดหน่อยนะ เกี่ยวกูชินว่าท่านเนาะเอ้ย
พ่อเป็นน้ำย่อย
น้ำย่อยจิบจิบ
เออ
เอาน้ำย่อยอีหยังน้ำย่อยจิบจิบ
เอาห
เอาแต่เบิ่งสิว่าไปเนาะ
ยุมขี้มาดูขี้จีดูแล้วไม่เพื่อนฟังเอาเลี้ยงที่กำลังดัง
เรียกไหนลูก
เรื่องเลย
เลี้ยงที่เอ่ยเวียงล้อลองนั่นน่ะ
นาง
โอ้แก้วนามา
ลีลาวดี
จังแหละนางเอกใส่สูทออกมาบางหันแต่พ่อนั่นเพื่อกันยังว่าลำเลียงนางนาคติพระ พ่อมึงตายติปริจังไห้
โอ้ย
ขอโทษ
ลีลาวดีเขากระโศกตัวเนาะ
โอ้ยลีลาวดีต้องไห้บ่ลูก
มันต้องโศกยายก่อนไป
เอาไห้ให้มันสมบทสมบาท
เรียกว่าตาเนี่ย
โอ้ยเนาะแต่กูจะโศกออกนะบัดนี้
ว่าจังไหนลีลาวดี มาหาไอายเลวตาอีหยัง เฮาบ่ฮู้จักซื่อนี่
โอ้ยกูกินข้าวบะแซ่บให้เรียกว่าตาไปยังสิ
ไปจ้างหนังก็เด้อค่ะเลวตาไปจัง
ทดสอบซื่อๆอย่าจริงจังปานนั้น
ตี จากละเลวตาจากไหนมาคือเบาว่าท่านทูบเตะสนอก
หลวงพี่เลวัต ลีลาวดีพิษอย่างหลวงพี่เลวัตก็ได้มาบวชเป็นพระ
โอ้ยอย่ามาพาใส่สุดนี่เถอะ
สมมุติ
กูไม่เห็นภาพสมมูลเลยตอนนี้
ให้สมมุติ
แต่ควายโศกยังโศกบ่
โอ้ยอย่าท่านี่เถอะเลวตามันคือหมูแค้นห้ำ
ลาวดี นังแสนปลื้ม น้ำตาซึมก้มเข้าเสย เลวัดเอ้ย
แม่นอีหยัง
ว่ามันตายแล้วเกิดใหม่
ยังบ่ได้ตาย
โอ้มันคือตายแล้วแต่ มันคือซุปเอาไปดอยไหมแต่
ดอง
มันกูเอิ้นดอยเนาะ ภายในใจมีแต่เจ้าบ่ไม่เอาผู้อื่นเทน
เฮาบ่ฮู้จักคนซื่อนี่เมื่อรถซะ
โลกมันหมุนไว้แล้วกันนางเซลไปทางนี้ อุ้ย กางเกงในไหม
เนี่ย
กูเลยโศกออก สี ปีไปแต่นางหลิงห่วงน้ำคำโอน
เมื่อรถซะลีลาวดีเอ้ย
มาถึงตอนเวลานี้ ลาวดีแทบบ่ซื้อ
เมื่อโลด
อายสั่งหยังเปิดเบื่อชุดเกาหลีหุ้มหลัง คือควางนั่นล่ะ ผ้าเหลืองคุ้มหุ้มล่างเพียงตั้งบ่พบนาง
เมื่อรถสาลีลาวดี
สาวัตถีเกือบแม่นห่างไอ้นี่ห่างบ่ยอมเกิ
โอ้ยมาเป็นแต่ละตนเถอะลูก
ด หรือบ่ยินยอมลาปาเนืองคนิ่งเนิน เกือบแม่นตายจังมาเดย ในหัวใจน้องคือโต
กูเป็นนี่เรียกว่าดีกูตายเด้อกูบ่มาเด้อเคยเป็นลักษณะนี้
มาเกิดอีหยัง
ใน หัวใจน้องคือต่อพระไทยลงมีแต่เอ่ย สั่งมา
เอออีห่านี่ยิกค่อยกู
พาย บัดหาย หลวงพี่เอ๋ย
เมื่อรถสาลีลาวดีเฮาบ่รู้จักซื้อนี่ดอก
โอ้มาซื้อ
นี่แหละ เดี๋ยว
จ้า
ฮะ
แม่ว่าเตยล่าจะเป็นหยังลูก
เวลาตี
บ่เป็นตาฟังนี่
เบิ่งหางเชียงพันก่อนบ่
ไม่หางเจียงอีกกูตี
มีหางเชียงพ่อหมดแล้ว
แต่เรียกว่าตากะซ้ำนี่หางเจียงสีซ้ำได้
ตอนนี้เพลงเพิ่งกำลังดังอยู่ในรายการเพชรตัดเพชรของเวิร์กพอยต์
เอาเพลงหยังลูก
สายตาพิฆาต
อุ้ย
สายตาพิฆาต
ได้ยินสื่อเพลงนี้แล้วแม่มองไม่เห็นหงเป็นหยังสายตาพี่คาด
เป็นหยัง โอ้ย <laughs> ซ้ำนี่กะเล่นเนาะ
ตีให้แน่บ้างหันนี่
มาอีนี่มาเปลี่ยนหางเชียงให้ก่อน
ไป
มึงสิได้งานมือนี่เจ้าภาพมันมาจ้าง
สูคือหากินง่ายเถอะ
มึงต้องเต้นดีๆเด้อจะได้จ้าง
เขาเอิ้นไปงานดูๆสูกะเรียนซ้ำนี่ตี
เรียนซ้ำนี่แหละพ่อยอมยอเนี่ยล่ะ
ฟันลง
เอาพร้อมบ่ นักดนตรีนะพร้อมบ่
พอกันสิได้
เอาเต้นดีๆนะ
ปุ้ย หางเคียงกันไหนมาใส่สูงล่างหีครับ
เขาผ่ามาใหม่ถ้าอายุโต
เขาเอิ้นว่าการแตบ
โอ้
แตบแบบ
บอกจากลักษณะแล้ว
เป็นจังได
หางเครื่องต้องมาจากทาขอนย่างแน่นอนเลย
ไม่ว่าจังสั้น
ใส่สูงหนีน้ำ
มันสูง
ตัวคอยตกแห้งกระท่วม
ก็มาแต่ทักเอาใหญ่นี่มาแต่
อีนี่แม้แต่มาแต่ภาคใต้
เอาหางเคียงลูกโชว์สเต็ป
ตามองตาพาอุลาไว้บ้าน ตามองกันทำให้ฉันโอ้ย
สเต็ป
โอ้ยเดี๋ยวเรียนนาฏศิลป์
เอาเป็นอย่าง
เต้นก็มาถือจังหวะ
เอาป๊าดมึงดูถูกกูติ
เขาที่จ้างมึงบ่ดิเขาที่จ้างมึงบ่
ดูตัว
เอาไหม
โอ้มึงใส่ตีนเลยบอก
ตามองตาพาอุลาไว้บ้าน ตามองกันทำให้โอ้ย
อีหยังเหยียบ
เต้นบ่เป็นกูที่บอก
อันนี้กูสิรอมึงเต้น
เอาเฉียมเฉียม
เคียมกูสิถามมึงเบิ่งอย่าไปหามันแตกสิ
เออเฉียมเฉียม เฉียมเฉียมแล้วกูเต้นในเบิ่งเด้อ
เอาเปลี่ยนกันสิลูก
ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันถ้าไม่ฉัน มึงเต้นยังสิ
เอาก็เชียมๆเนาะ
อุ้ยกระเตยสิไปนอนเฝ้าศพอยู่วัดผุดอีเป็ด
แม่มึง
บ่คือดอก
เอาจังไหนสัตว์
บ่เอาหางเคียง
เอาอันไหนอีก
ลำเลียงกับบ่เอาขี้เดียดเรียกว่าตา
ที่เอาอันไหนอีก มาเอาใจยากแท้
เอาวัฒนธรรมสันลูก
โชว์วัฒนธรรมอีนี่
วัฒนธรรม
แม่มาของเก่า
บ้านมึงมีอย่างดี
วัฒนธรรมบ้านฉันเป็นศิลปะรำภูไทยแพรวากาฬสินธุ์
ว้าวเป็นตาสะอ่อนให้
โดย
โอ้ย โดยมะนาวแท้
มาดิ
เอาหยังไปยุแผ่นผุนส้มไดโนเสาร์
โดยเน่า อาจารย์ชี้ซะ
เอาตั้งไหน
ให้แม่เจ้าภาพมีส่วนรวม
ส่วนรวม
ให้เราเป็นผู้ร้องเขาเป็นผู้เฮ้ยอย่าซะ
แม่มันจังหากินซอยกัน
เออ
มา
เราจะได้จ้าง
อีหยังเกาะ
เจ้าเป็นผู้คืน
เดี๋ยว
เจ้าเป็นผู้คืน
จ้างกะสิจ้างจังสิมามุกกูร้องน้ำจังไหน
เอาอยากให้มีส่วนร่วมก็เจ้ามีส่วนร่วมเจ้ามักมวนเจ้าสิได้จ้างข่อยเด้
เสียกูเป็นผู้หยัง
ผู้คืน
ขึ้นก่อน
โอ้ยนอละท่านผู้ฟังเอ้ยมุกข่อยก็จะเฮ้ยอย่าไปที่ตัว
โอ้ขึ้นผู้ไทยว่าแม่นให้ขึ้นต้นไม้แต่ยางกูกะสิล่มอยู่
ไปคืนเจ้าแดงมันก็งุยซะ
เอาแม่คือสาวผู้ไทยปะนั่นติลูก
เจ้าผู้ไทยนะเจ้า
ตีมาถือกันเด้อพ่อ
สาวผู้ไทยอย่างสิมันนะเจ้า
เอาไปทั้งเมืองเลย
ว่าตะเกียบเนี่ย
นาฏศิลป์มปสพ่อกับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
ก็อยากพอแล้วสิ
แต่ว่าเพิ่นก็มาสอนการแต่งตัวความแมทความอย่าง
ว่าถูกที่ โอ้ยเทียบขี้มา
เอามันมาได้ติลูก
เอาไปใครชิดะใครไหวบ้างที่ไหนดิ
เอาตั้งท่าบักโดดว่ามาได้ติ
นี่จะเป็นหมอลำไง
ตั้งท่ามันจะสักคนย่างคุณ
เอาโอ้ยมาถึงติ
ว้า
โอ้ย
โอ้ย
ที่ไหน
โอ้ยจะให้แม่เห็นน้ำถั่วเอามุตัวเรียนโลดกูจ้างพ่อแห้งแล้วล่ะ
วันนี้จะมาว่าเฮ้ยอย่ามาดิ
ฮะ
จะมาว่าเฮ้ยอย่า
เอามีส่วน
หัวฉันมันหัวใจฉันดีขี้ได้ขี้ได้
โอ้ยกูมายืนอยู่ไกลอีถอกูปุ่นทอง
กุยติ
อาจารย์สู้แล้วไป
เอาได้แล้ว ไป เอากาฬสินธุ์ว่าคือไดโนเสาร์ให้เบิ่งไง
ป้าขีดตะแรกว่าเป็นตะมีหอย100 ล้านปี
หนังสารเนตอนนั้น
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เขาโอยซะก่อน
อัปปะนั่นแหละว่าตัดใส่เฮ้ยอย่าเลย
โอ้ยเขาโอยก่อน เฮ้ยมันจะนักร้องไปเล่าช่วงไหนเนาะนี่
เฮ้ยอย่าแล้วเฮ้ยอย่าแล้วอย่าจังโอ้ย
เอาไหม
จนกว่ากูจะเทียบขี้ได้
ขี้กระเทยมันยากซะดิ
อย่าซ้อม เออ
เออ
นะ ละท่านผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 
โอ้ย
เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ย
สู้หรอกยังสิ
โอ้ยวีกูหลุดไม่หยัง
กูบอกเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว
เอามันก็มาบอกกูแต่แรกเนาะ
เอาไหม
โอ้ยว่ามันกูพึกให้
สุขสามัคคีชุมนุมก่อน
น้องบอกแล้วพวกกับพ่อพูดไทยน้องมุกกูสิหูจักนะมึงติ
เออ
เอาดี
ถ้า มันบอกไข่หูแล้วนะเนาะถ้ามันบอกดีๆเนาะ
ให้มาเทียเดียว
เออ
กูคือขี้เดียดมากฟ้อนนักร้อง
เอาไหมอาจารย์เอาไหม
ถึกแล้วยี่ปอบ
เออ นะ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเทียเดียว
ว่า เศร้าแล้ว
สุกเปิดแท้
มึงยังอีก
สุดคณะหยัง
ศิลปกรรม
เอกหยัง
ว้อย
เอ้ยศิลปกรรมมีเอกไว้
มันจะใส่เอกเอกไว้
ก็ตั้งว่าไม่กูเฮ็ดเอง
เศร้าลองแล้ว
เฮ็ดจังไดวะเนี่ยเฮา
ฮะ
ไปฟังอีหลีทับยัง
ฟังอีหลีซะเป็นหยัง
ล่ำเรื่องต่อก่อนอีหลี
เอาว่าหันตัวกูตะสันซุ่มนี่
เอาวางหันคอยแซมเปิ้ลทดสอบ
เดี๋ยว
หืม
สูถามตารางเขาพร้อมไป
พร้อมไป โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
ไปฟังเอาของจริงเอาของจริงมาให้ฟังดีกว่า
โอเคส่งต่อลำเลียงต่อ
แมน ลำเลียงต่อก่อนทำน้องยังฮึ
ทำนองไผ่ทำนองมัน
ปักกิ่ง
เอาแต่สีน้ำทำนองไหนปนกันมุนเอเล่ม
เออทำ
นางเอกลีลาวดีกับว่าทำนองกาฬสินธุ์เลวตากับว่าขอนแก่นก็ได้ดอกผู้ใดสิหูจักน้ำเฮา
ทำน้องรวมมิตร
เบิ่งแต่ตลกรถมาแต่คนละทีละแดนอยู่
อัพเข้าสู่ช่วงลำเรื่องต่อก่อนสำหรับทีมงานตลก
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่มึงสิว่าได้หนีสิ
ยังบ่หนีพ่อกันในส่วนลำเลียงต่อก่อน
ไปเชิญ